ชมบรรยากาศอยู่วัดอาฮงนะครับริมโขงครับนี่บรรยากาศในวัดนะครับโดยรอบโดยรอบให้พี่น้องเบิ้งนี่ครับ อันนั้นก็ฟังสปปลาวครับ เอาบรรยากาศ รอบๆวัดมาให้พี่น้องเบิ้ง ครับ ผู้ใดผ่านมาก็เข้าวัดทำบุญได้ครับ เอาบรรยากาศสวยๆงามๆให้พี่น้องเบิ้ง นี่ครับ บรรยากาศเดินชมบรรยากาศอยู่ในวัดน้ำกันเด้อครับผม ผู้ใดบ่เคยมากอะ เบิ่งจากคลิปผมก็ได้ครับโอ้อันนี้ต้น ต้นให้หรือต้นโพยักษ์นี่ครับ สวยๆงามๆนี่ครับริมโขงริมโขงสะดือแม่น้ำโขง พุ่นครับ มองจากข้างบนไป สะดือแม่น้ำโขงฟังพุ่นกับภูเขา นะครับสปปลาวครับ มาให้พี่น้องเบิ่งน้ำกัน ครับ ชมวิวสวยๆกราบพระ งามๆนะครับ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง สวยๆงามๆ นี่ครับเห็นไหมครับนี่บรรยากาศอยู่วัดแหละครับนี่ เอาบรรยากาศอยู่วัดมาให้พี่น้องเบิ่ง ครับ ชมความสวยงามนำกัน ผู้ใด ผู้ใดบ่เคยมาก็สิได้เห็น นะครับ สะดือแม่น้ำโขงเพิ่นว่านี่ครับ นี่คือสะดือแม่น้ำโขงแล้วครับ สวยๆงามๆบรรยากาศโดยรอบ มองจากจุดนี้ไป ก็สวยคือกันครับนี่ แม่น้ำโขงมองไปไกลๆเนาะครับเนาะ นี่ครับ สวยงามสวยงามครับ นะครับ หวังจากบัดนี้ข้าวก็สิ เอาบรรยากาศโดยรอบให้พี่น้องเบิ่งอยู่ข้างในก็สิมีทำมีหยังคือกันครับผมสิเอาพระพุทธรูปสวยๆงามๆให้ให้พี่น้องเบิ่งผมสิขึ้นไปไหว้พระด้วยครับ นี่ครับ ตรงนี้คือไหว้พระพุทธชินราช องค์สวยๆขึ้นมาไหว้พระนำกันด้วยครับ ไหว้พระองค์ชินราชพระพุทธชินราช สวยงามมากองค์พระเพิ่นอยู่นี่ผมมาบ่อยแล้วครับแต่ผมก็มาอีกมาเรื่อยๆครับ นี่ครับเดี๋ยวสิหูว่างามแห้งครับ องค์พระพุทธชินราชวัดอาฮงเนี่ยครับงามบ่ครับ ไหว้พระทำบุญนำกันเด้อพี่น้อง องค์พระสวยมาก สวยจริงๆครับเห็นบ่ครับกราบพระนำกันครับ นะครับ สวยอีหลียอมรับว่าสวยครับ นะครับ สวยๆงามๆ ขอบคุณครับพี่น้องที่มารับชมสาธุอนุโมทนานำกันนะครับผมไหว้พระก่อนครับขอบคุณครับผม